ธุรกิจตอนนี้ทุกธุรกิจมันก็มีความเสี่ยงหมดแหละครับ แต่ว่า ถ้าสมมุติเราอยากทำเราก็ต้อง ลงมือทำเลยก็ต้องเสี่ยง ชื่ออิดนะครับ เป็น manager สาขาเซนทรัลพระราม 2 ปัจจุบันในแบรนด์ กับข้าวกับปลา ของเครือไอเบอรี่กรุ๊ป เราก็จะรักษาลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำครับ หลักๆเลย ของแบรนด์ กับข้าวกับปลาไอเบอรี่กรุ๊ปเรา การบริการครับ เราต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เราควรจะบริการให้กับลูกค้าโดยที่เขาไม่ต้องร้องขออะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาหาลูกค้าเลยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแค่เขามองหน้าเราเราก็เข้าไปเลยแบบลูกค้าต้องการอะไรไหมครับอะไรแบบนี้ ปัจจัยข้อแรกก็คู่แข่งอะครับ เพราะว่าร้านอาหารมันมีหลากหลายร้านนะครับ ใช่ ปัจจัยที่ 2 ก็จะทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของสถานที่ตั้ง ของแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับจะมีโซนห้างโซน outdoor แบบอย่างที่เนี้ยที่เรามา อยู่กันเนี่ยตรงบางมดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น outdoor เนาะ แต่อย่างที่พี่อยู่เซ็นทรัลมันก็อยู่ในห้าง มันก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง ถ้าอย่างเป็นสาขาในห้างอ่ะเราจะมีน้อง host อยู่หน้าร้านอยู่แล้ว เราสามารถยืนเรียกลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ยชวนให้เขามาดูเมนู แนะนำเขาก็เชิญเขาเข้าร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นพอเป็นสาขาแบบเนี้ยที่ว่ามันไม่ได้มี standee ให้น้องยืนแนะนำลูกค้าหน้าร้านนะครับ มันก็ต้องใช้หลักการที่บอกก็คือสร้างความประทับใจให้กับลูกค้ารสชาติอาหารอร่อยการบริการดี ให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการอีกครั้ง ที่นี่นะครับถ้าอย่างที่บางมดอ่ะวิธีหาโอกาสก็เราก็เน้นเป็นพวกออเดอร์กลับบ้านออเดอร์จองอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ถ้าอย่างเช่นเรื่อง Delivery เราก็จะยิง ad พวก Grab Line Man Robinhood อย่างเงี้ยครับ เหมือนกับว่าพอลูกค้าเข้าในแอป หน้าร้านเราก็จะเด้งเป็นโฆษณาร้านแรก แล้วก็มีโปรโมชั่นร่วมกับพวก Grab อะไรอย่างเงี้ยครับ ยอดขายนะครับ เราก็ต้องผลักดันยอดขายเป็นหลัก พัฒนาร้านให้ร้านแบบ ดูสะอาดน่านั่งอยู่ตลอดเวลาการดูแลร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกยอดขายเนี่ยอย่างที่บางมดเนี่ยที่เรามานั่งสัมภาษณ์กันอ่ะ เราก็จะ ใช้เป็นการรักษาลูกค้าที่เขา สั่งข้าวหลาย ๆ กล่องไปทำบุญบ้าง หรือว่าเป็นพวกคณะหมอแพทย์หรือว่าออฟฟิศอย่างเงี้ยครับที่เวลาเขาสั่งไปเลี้ยงเป็นหลาย ๆ กล่อง เราก็จะรักษาฐานลูกค้าอย่างนั้นไว้ ให้เขามาสั่งต่อ ปกติโปรโมทร้านตลอดอยู่แล้วครับ เพราะว่าของ iberry Group เนี่ยเขาจะมีทีมการตลาดทำงานอยู่เบื้องหลังอะครับ จะมีโปรโมทผ่านช่องทางออนไลน์หมดเลย มี Facebook Instagram TikTok มีทุกช่องทางเลยครับ ลักษณะเด่นเลยนะครับอย่างของเราเนี่ย มันก็จะมีคำมาตรฐานที่ลูกค้าเข้าร้านออกร้าน สมมุติลูกค้าเข้าร้านเรามาเนี่ยเราก็ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ทักทายด้วยกับข้าวกับปลาสวัสดีครับเชิญครับอะไรอย่างเงี้ย ไปทุกสาขาถ้าสมมุติเราได้ไปทุกสาขาเราจะได้ยินคำนี้จริงๆ <coughs> เพราะว่ามันเป็นคำมาตรฐาน ของร้านเลยครับเวลาลูกค้าออกจากร้านก็เหมือนกันก็จะได้ยินคำว่าขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่กับข้าวกับปลาครับอย่างเงี้ย ถ้าถาม ในความคิดของผมก็ ธุรกิจตอนนี้ทุกธุรกิจมันก็มีความเสี่ยงหมดแหละครับแต่ว่า ถ้าสมมุติเราอยากทำเราก็ต้อง ลงมือทำเลยก็ต้องเสี่ยง แต่ถ้าเราทำแล้วมันสำเร็จก็จะเป็นเหมือนอย่างที่เนี่ยที่ผมทำงานอยู่เนี่ยเหมือนของ iBerry Group เนี่ยก็คือเนี่ยทำสำเร็จเพราะว่า เราไม่ได้ทำคนเดียวเรามีทีมงานมันก็ต้องช่วย ใช่ครับ หลักๆก็ถ้าจะทำก็ลงมือทำหาทีมงานที่ไว้ใจได้ เราก็ต้องลองเสี่ยงทำดูครับถ้าสมมุติมัวแต่คิดเราไม่ทำเลยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับสุดท้ายมันก็เหมือนเดิม